สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง หมอนามาแนะนำค่ะ วันนี้มีอะไรเราไปดูกันค่ะ
นี้หมอนาจะแนะนำวิธีฟอกปอด ปอดเป็นอวัยวะสำคัญที่ตั้งอยู่ในทรวงอก ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซดีและก๊าซเสียให้กับร่างกาย หากปอดสกปรกก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ วิธีปฏิบัติ
แขนออก มือทั้งสองข้างเนี่ยพลิกคว่ำนะคะ หายใจเข้าให้ย่อตัวนะคะ หายใจเข้าลึกๆ พอมือมาถึงบริเวณหน้าขาให้หงายฝ่ามือขึ้นนะคะ เคลื่อนฝ่ามือถึงบริเวณทรวงอกนะคะ พร้อมกับหายใจออกกระแทกมือลงในแนวดิ่งร้องคำว่าอาค่ะ นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ กางแขนออก หายใจเข้าย่อตัวลง มือมาถึงบริเวณหน้าขาหงายฝ่ามือขึ้น เคลื่อนฝ่ามือขึ้นมาถึงบริเวณทรวงอก พลิกคว่ำฝ่ามือกระแทกลงร้องคำว่าอาค่ะ อีกครั้งทำเท่าที่เรารู้สึกสบายประมาณ 5-10 ครั้งนะคะ